สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาสังอ่อนดี ชื่อเล่นชื่อน้องขนม อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นป ห้า มาจากโรงเรียนวัดเกวียนสายฮิตค่ะ
มาในชุดกีฬานี่หนูมาโชว์อะไรคะเนี่ยวันนี้
มาโชว์สเต็ปค่ะ
เล่นกี่ปีแล้วลูก
สิบเอ็ด เดือนค่ะ
ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีงั้นแสดงว่าต้องเคยดูในรายการเรามั้งไหม
เคย
ดูใครลูก
เอิร์นเอิร์นบัวเดลแล้วก็กีตาร์ค่ะ
โอ้ดูทุกคนเลย
เขาดูศึกษามาหมดเลยฮะเคยเจอกันไหมสามคนนี้เราเคยเจอเขาบ้างไหม
เคยเจอบัวเดลกับเอิร์นเอิร์นแต่ยังไม่เคยเจอกีตาร์ค่ะ
มีแบบเจอกันแล้วในสนามแข่งขันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แข่งกันด้วยค่ะ
แล้ว
ชนะบ้างแพ้บ้างค่ะ
ที่บอกไปแข่งขันเนี่ยแล้วเจอเพื่อนๆเจออะไรเนี่ยมันเป็นการแข่งขันระดับไหนครับที่น้องไป
ก็มีระดับประเทศแล้วก็เดือนธันวาน่าจะไปแข่งที่มาเลเซียค่ะ
ในฐานะ
เออตัวแทนทีมชาติค่ะ
โอ้โห
พวกสแต็กเนี่ยเรามีไอดอลไหมลูก
มีค่ะเออเอิญเอิญค่ะ
เหรอคะ
และนี่ก็คืออัจฉริยะพันจิ๋วสแต็คคนแรกบนเวทีซุปเปอร์เท็นซึ่งหลังจากที่เทปของน้องเอิร์นเอิร์นได้ออกอากาศไปน้องขนมก็ได้มีโอกาสชมเทปรายการและเกิดความประทับใจในตัวน้องเอิร์นเอิร์นจนยกให้เป็นไอดอลในการเล่นกีฬาสแต็กนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
ยี่สิบเอ็ดใบ
ยี่สิบเอ็ดใบ
สองจุดห้าวิค่ะ
สองจุดห้า วินาทีนะครับเริ่ม
ชอบอะไรในเอิร์นเอิร์นคะลูก
เขาเล่นเร็วค่ะแล้วก็น่ารักด้วยค่ะ
วันนี้ครับมารายการซุปเปอร์เท็น ถ้าทำสำเร็จความฝันอยากได้อะไรครับ
อยากได้นาฬิกา timer display ค่ะที่มันตั้งโต๊ะค่ะที่มันเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่ค่ะ
อยากดูฝีมือละ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ป่ะ
สวัสดีครับขนม เคยดูโจทย์ซุปเปอร์เท็นใช่ไหมลูก
ค่ะ
เอาโจทย์ง่ายก่อนนะ
ค่ะ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาเลยครับ
โต๊ะอันนี้จะสูงหน่อย
อันนี้คือ timer ที่ว่ากันนั่นแหละครับ
ค่ะ
โจทย์แรกของเราคือให้หนูทำลายสถิติ สามสามสาม ของประเทศไทยครับ มีคนเคยทำไว้ที่เวลา หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสี่
เอามาทำลาย
ทำลายบนเวทีซุปเปอร์เท็นแล้วเราไม่กลัวด้วยว่าเด็กคนนั้นจะอับอาย
เหรอ
เราอยากจะทำลายสถิตินี้ครับ
เอาเอาเอา
เพราะเด็กคนนั้นชื่อขนมครับ
เฮ้ย
สถิติเป็นของเขาเหรอ
สถิติของเขาครับ โจทย์สามสามสามนะครับวิธีการคือต้องเรียงแบบนี้ครับเริ่มลูกไปปั๊บปั๊บ แล้วก็รวบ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 นี่คือเสร็จครับ
อ่า
เข้าใจนะครับเราจะให้เขาทำลายสถิติตัวเองให้ได้น้อยกว่า
เข้าใจครับ
หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสี่ โอ้โหพร้อมนะลูกหายใจลึกๆ พร้อม ถ้ามั่นใจไปได้เลยลูก โอ้ย
เฮ้ย
ใกล้ใกล้
เดี๋ยวนะสถิติคือหนึ่งจุดเจ็ดเก้าสี่
หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสี่
ได้แล้ว
ทำลายสถิติครับ เฮ้ย
โอ้โห
โอ
สถิติประเทศไทยสร้างขึ้นที่นี่แหละครับ
้ย โอ้โหนี่คือสามสามสามที่เร็วที่สุด
เออ
ลูก ลองดูไหม ลองดูไหม
ลองค่ะ
ลองอะไรลูก
ให้น้อยกว่า
ลองอะไรครับ
น้อยให้น้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ด
ให้น้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง
โอ้ my
สู้ครับสู้ครับเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ ถ้าพร้อมแล้วไปนะครับ
เฮ้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย ได้แล้วนะแต่มันล้มครับในสแต็กคือฟาวครับ
มันล้มมันล้ม
อ๋อเหรอฮะ
คือฟาวครับเอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูก มันมีแววลูกมันมีแวว
ได้ได้ได้
หนูต้องต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดแปดสอง นะลูก พร้อม ไปครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ เอางี้ไหม ถ้าได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวมีของแถมให้
เออ
อ่า
เอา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 ขนมเอา
เอาเปล่า ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะมีของแถมให้
เอาละสิครับ รอบนี้น้องขนมจะทำลายสถิติตามคำท้าของพี่ซุปได้หรือไม่ ไปลุ้นกันครับ
ไปลูก
เฮ้ย
เฮ้ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่แปดครับขนมครับ โอ้โห ขนมครับเอิร์นเอิร์นเคยมาซูเปอร์เทน
ค่ะ
แล้วทำโจทย์โจทย์หนึ่งซึ่งไม่มีแข่งขันในสแต็กแต่เราตั้งโจทย์นี้ขึ้นมาคือการรวบแก้วกี่ใบลูก
สามสิบหกกับสี่สิบห้า
หนูอยากลองสามสิบหกหรือสี่สิบห้า
อืมสี่สิบห้าด้วย
สี่สิบห้าใบครับ
โอ้โห
และนี่ก็คือโจทย์รวบแก้วสแต็กจำนวน
สุดมือ
สี่สิบห้า ใบ ที่น้องเอิร์นเอิร์นเคยมาทำสถิติไว้ในรายการซุปเปอร์เท็นเมื่อซีซั่นที่แล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ ห้าจุดหกเจ็ดเจ็ดครับเจียบ เก่งมาก โอ้โหเร็วจริงๆครับ วันนั้นที่หนูดูเอิร์นเอิร์นรวบแก้วแล้วหนูได้กลับไปซ้อมรวบเองไหม
ซ้อม
เวลาดูแล้วเห็นเพื่อนวัยเดียวกันเล่นแบบนี้หนูรู้สึกยังไงครับ
ก็อยากหนูอยากทำให้หนูอยากซ้อมแบบเขาบ้างค่ะ
คือเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันเนาะอ่ะหนูเรียงแก้วสี่สิบห้าใบลูก
ขนาดตั้งยังต้องมีสมาธิเลยนะ
บริหารความ
สูงท่วมหัวครับ ขนมลูกสถิติเดิมของซูเปอร์เทนคือ
ห้าจุดหก
ห้าจุดหก หนูรู้เลยเหรอเท่าไหร่ลูก
ห้าจุดหกเจ็ดเจ็ด
ห้าจุดหกเจ็ดเจ็ด วินาทีครับสถิติเดิมของเรานะครับวันนี้ขนมจะลองท้าทายด้วยการทำให้ได้ต่ำกว่า ห้าจุดหกเจ็ดเจ็ด นะครับ พร้อม ถ้ามั่นใจแล้วหนูไปเองเลยลูก
ไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้แล้วไป
ห้าจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
โอ้ อะไรเนี่ย
บ้าไปแล้ว
เอง
โอ้สุดอะ
เขาไม่ได้ ท้าทายตัวเองนะ ตัวเอง
นี่ไงนี่ไง
สนสน
นี่ไง
แหม
สนใจไหม
ไปค่ะ
โอ้ย
ลองไหมลูก
มั่ง
มา เขาอยากลองเองนะ
จ้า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 
เราไม่ได้ขอนะ
คุณ คุณซุปไม่ผิดคุณซุปไม่ผิดคุณคุณซุปเป็นคนดี
ครับ ครับ เรามีหน้าที่สร้างกำแพงให้เด็กก้าวข้าม
โอเค
เออ
ห้าจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะลูก เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมถ้าไม่ล้มได้แล้วนะลูกขออีกทีเอาอีกทีลูกขออีกทีเอาอีกที
เออถ้าไม่ล้มได้จริงด้วย
เออ
ยินแล้วลูก
ตายแล้วเร็วจังเลยลูก
เนี่ย ถ้ามั่นใจแล้วหนูไปเองเลยลูก
มาแมาแล้วมาแล้ว
ที่สุด
โอ้โห
ที่สุด
เร็วเกินหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราขอสร้างสถิติใหม่ไม่เคยเล่นมาก่อนในซูเปอร์เทนสามสามสามแต่ว่าเดี๋ยวให้เลือกกรรมการมาคนหนึ่งมาคอยสลับแต่หนูต้องสอน หนูต้องสอน ครูง้อใส่ส้นสูงลูกไม่สะดวกหนูมีผู้ชายสองคนลูกหนูเลือกใครพี่อ๋อยเจ็บมือเหรอ
โอ้โห
พี่โก้หรือพี่โก้คนเดียวละ
อะไรเคยเล่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามสามสามลูกหนูเอามาเก้าใบก่อนเก้าใบเก้าใบ
โอ้โหหายหายยัง
สอนพี่โก้ก่อน สอนพี่โก้ก่อน
โชว์หน่อย
ปึ๊บอ่ะพี่โก้ซ้อมก่อน แล้วก็ปึ๊บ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 แบบแล้วก็เปลี่ยนคนต่อไปครับ
และในโจทย์นี้ทางรายการจะให้ทั้งคู่ผลัดกันเรียงแก้วท่าสามสามสามโดยคนแรกจะต้องเรียงแก้วให้เสร็จเพื่อให้คนต่อไปผลัดเข้ามาเรียงใหม่ และจะผลัดกันแบบนี้รวมทั้งสิ้นสี่รอบครับ เรามาลุ้นกันว่าเวลารวมของน้องขนมและพี่โกติจะได้เท่าไหร่
เข้าใจนะ พร้อมนะครับ
ต้องกดหยุดตรงไหนลูกหยุดตรงนี้ใช่ไหมโอเค
แค่แปะอีกทีคือหยุด
ครับ
แปะสองมือเรากำลังจะสร้างสถิติใหม่ของซูเปอร์เทนครับสแต็กคู่ครับสามสามสามเตรียมตัวนะครับ พร้อม ถ้ามั่นใจแล้วไปเลยลูก ต่อครับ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  ยี่สิบจุดหนึ่งสี่แปดครับสถิติของเราครับสุดยอดพี่โก้
หนูหนูขออีกครั้งได้ไหม
ได้
หนูมั่นใจว่าหนูทำได้เร็วกว่านี้
เออคุณส้มฮะ
ครับ
จริงๆผมอยากจะทำแต่ผมเจ็บมือเนี่ย เสียดายจริงๆเลยครู
สถิติของซูเปอร์เทนครับ สามคูณสามผลัดครับสองคนเตรียมตัวนะครับถ้ามั่นใจแล้วเริ่มได้เลยครับ ดีครับพี่โก้ดีครับดีครับต่อเลยลูก พี่โก้อย่าลืมหยุดเวลานะครับ
ครับ เหมือนเครื่องเบนซินกับดีเซลอะ
สิบหกจุดแปดหกสี่ครับ สถิติซูเปอร์เทนครับ ขอบคุณมากครับพี่โก้ครับ
ครับ
แต่หนูเชื่อพี่ไหมสแต็กเนี่ย ผู้ชายนะมือไม่ไหวเท่าผู้หญิง เราลองผู้หญิงไหมลูก ดีไหมถ้าผู้หญิงมาน่าจะดีขึ้นนะ
มา
ดีไหมลูกเออถ้างั้นน่ะพอไหมลูกเป็นคู่กัน โอเคไหมดีไหมลูก
อ้าว
เอิร์นเอิร์นครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
เขินไหม อยากจะบอกอะไรเขาอ่ะให้ให้บอกได้
แต่มันน่ารักมาก
เธอเป็นไอดอลเหรอ
เธอเป็นไอดอลเราได้ยินไหมลูก
เออคือเขาอาย
ได้ยินค่ะ
แล้วเราอยากจะบอกเธอว่า
ขนมก็เก่งค่ะ
ขนมก็เก่งอ๋อ อ้าวทีมเดียวกันครับ สถิติซูเปอร์เทนตอนนี้คือเมื่อกี้ที่พี่โกเล่นคือสิบหกชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ
สิบหกนะวิ
โด
สิบหกวิ
เมื่อกี้ขนมมาช้าถ้าน้องเข้ามาไวกว่านี้มันจะต้องไม่ไม่ถึงสิบวิ
อ๋อ เร็วกว่านี้ใช่ไหมครับ สถิติซูเปอร์เทนตอนนี้คือ สิบหกจุดแปดหกสี่ วินาทีทั้งคู่นะลูกใครจะเป็นมือแรกเอิร์นเอิร์นก่อนนะลูกเอิร์นเอิร์นก่อน ให้ได้น้อยกว่าสิบหกวินาทีกว่าๆลูก พร้อม ถ้ามั่นใจไปเองลูก เอาลูก สิบสองจุดเก้าเก้าเก้า ครับ
ยอดนะสุดยอดแล้ว
และนี่แหละครับคือโจทย์ที่แท้จริงของเราครับ
อ้าว
หนูต้องชนะสถิตินี้ลูก
โห
ต้องจับมือกันชนะ สิบสองจุดเก้าเก้าเก้า นี้
โอ้โห
เพื่อสร้างสถิติให้กับซูเปอร์เทนลูก
ลองเปิดไหม ไม่ก็ได้ละ ลองเปิดดู
ตอนนี้นักกีฬาผมมีการเปลี่ยนแผนกันนะครับ ใครจะเล่นก่อนลูก
หนูค่ะ
ขนมเล่นก่อนแล้วตามด้วยเอิญนะครับ พร้อมนะครับ ต้องต่ำกว่า สิบสองจุดเก้าเก้าเก้า นะครับ
สู้ๆนะ
เฮ้ย
ถ้ามั่นใจแล้วเริ่มได้เลยครับ
ไปลูก
สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ และนี่แหละครับคือโจทย์ที่แท้จริงครับ
อีกแล้ว
ต้องชนะสถิตินี้ลูก ทำได้ไหม
เฮ้ย
ได้ค่ะ
นักกีฬารวมพลังลูก เอาละครับ
มา
สุดท้ายครับ
เริ่มก่อนเลย
ชนะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
ใครเปิด ไปเลย
เข้าไวกว่านี้หน่อย
มา มา เร็ว ได้ได้ได้
สถิติซุปเปอร์เท็นครับจากน้องขนมและเอิร์นเอิร์น สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่สาม ครับ ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกยังไงกับ อนาคตวงการสแต็กของเราครับ
โอ้ มองภาพนี้มันสวยงามมากเลยนะคุณซุปนะมัน สามัคคีคือพลังคนหนึ่งเคยเป็นไอดอลแล้ววันนี้ก็ทำให้คนหนึ่งคนพัฒนาตัวเองจนสามารถเป็นทีมชาติแล้วไปร่วมแข่งด้วยกันเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วครูก็มั่นใจว่าจะมี สุดยอดสแต็กเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกมากมายที่เกิดจากการดูพวกหนูสองคนในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะครูเอาใจช่วยนะลูก น่ารัก
เอิญเอิญล่ะลูกวันนี้ ได้มาเจอขนม ได้รู้ว่าเขาชื่นชอบเราแล้วก็มีเด็กหลายคนบอกพี่ซุปนะว่าหัดเล่นสแต็กเพราะหนู เราเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเลยลูกวันนี้หนูอยากจะบอกอะไรกับขนมลูก
ค่ะ ก็ให้พยายามฝึกฝนต่อไปนะ แล้วก็ ตอนไปแข่งเอเชียพยายามไปด้วยกันนะ
อ๋อ น่ารัก
เอ้ยนี่เด็กไทยต้องเป็นแบบนี้
อ๋อ
ท่านคณะกรรมการครับทีมชาติไทยไม่มีจอใหญ่ๆครับไม่มีจอนาฬิกาใหญ่ๆครับ
เดี๋ยวเราจะเอาห้าสิบนิ้ว ให้พี่ตุ๊กหาให้
พี่โก้มันมันมันจะบังดิ
อ๋อมันจะฟัง
มันจะบังเอาประมาณนี้ก็พออ่ะประมาณนี้ก็พออ่ะ
ใครจะขน
ขอพูดดังๆเลย
นาฬิกาจับเวลาใช่ไหมลูกอ่ะ
เย้
มันจะดียังไงลูกเจ้าเนี่ยมันจะดียังไง
มันจะช่วยให้อันนั้นมากดูเวลาได้มากขึ้น
ฝีมือจะดีขึ้นไหมลูกถ้ามีตัวนี้
ดีขึ้น
จะดีขึ้นใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น มาสบตาเอิญเอิญไว้เอิญเอิญจับบ่าเพื่อนไว้อย่าให้เพื่อนหันมาจับไว้เออ
เออ
น้องขนมลูกพี่ซุปแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่ King Power ว่าเราค้นพบช้างเผือกสแต็กอีกหนึ่งคนครับและนี่คือสิ่งที่พี่ๆ King Power เตรียมให้กับหนูและโรงเรียนของหนูลูกหันมามองได้แล้วครับ
โอ้โห
ซ้อมที่บ้านซ้อมที่โรงเรียนนะครับมีอุปกรณ์ประกอบเหล่านี้ด้วยนะครับพี่ๆ King Power ชัดเจนมากว่าถ้ามีคนไทยที่มีศักยภาพเนี่ย King Power พร้อมส่งเสริมก้าวสู่ระดับโลกและลูกคือคนคนนั้นครับรวมมูลค่าวันนี้จาก King Power มอบให้กับน้องขนม สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ ทั้งสองคนนะครับผมเชื่อว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันและหนูทั้งสองคนยังเป็นพลังใจให้กับพวกเรานะขอบคุณมากลูกขนมกับน้องเอิญเอิญ
บ๊ายบาย
เกินเกิน
น่ารักอ่ะ
ชื่นใจเนาะ
น่ารักมาก
ครั้งหน้า ครั้งหน้าหนูสัญญาถ้ามีสแต็ก
ชื่นใจ
หนูจะไปฝึกมาอย่างดี
<laughs> ชื่นใจเนาะ
หนูชอบที่เอิญเอิญพูดเมื่อกี้มากเลยเดี๋ยว
ชื่นใจมาก
เออ
แบบเราจะฝึกไปด้วยกันนะแล้วแบบโอ้โห
เออ
คือไทยเด็กไทยอ่ะมันยังอย่างเงี้ยอีกเยอะนะจะได้สร้างค่านิยมว่าการสร้างต้องสร้างแต่เด็ก
อ่า
อืม
ไม่ใช่ไปสร้างตอนโตแล้วแบบ
แล้วก็ไม่ต้องไปค่านิยมแค่ว่าคนเก่งคืออยู่ที่คณิตวิทย์ และ
ไม่ใช่
เออเป็นหมอ
ภาษาอังกฤษเท่านั้นเออมันมีอีกมากมายที่จะสร้างประโยชน์ให้กับแผ่นดินได้
เน็ตไอดอล
มาแล้วอือ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ